นะลมหายใจจายว่าเกิดจากนู่นนี่นั่นสารพัดแล้ว,วป่าจะอ้างไปก็พูดด้านเดียวนี่ว่าเห็นไหมครับเห็นหรือยังเริ่มมองออกหรือยังครับพี่ก็หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะเชื่อยากๆน้อยมันจะได้ง,ง้อน้อยบ้างแต่ลุงบอกว่าทั้งหมดอย่าเชื่อลุงนะเห็นไหมครับนะที่พูดเปล่าๆต้องการให้ครเชื่อได้ให้เข้าใจต้องการให้เข้าใจอไม่ได้ให้เชื่อ เคยไหมฟังทันไหมล่ะภาษาลุงฟังทันเนาะเออฟังทันก็ get, get into, get into. เก็ดเก็ดอินทูเก็ดอินทูเออ,เอ,อพอเข้าใจพอเข้าใจเว้ยลุงลุก,ลกไปต่อไปต่อเออ <c oughs> <c oughs> ไม่เชื่อไม่โงอ้อบ้านขครบ้านมานันนะครับทีน,นี้ยปิดจ,จอเลย <c oughs> จะได้ไม่ง่ไงระวังหรือโง่ดักดานนะคุณโยม <c oughs> ไม่เชื่อโง่ดักดานนะ ไม่เชื่อไม่โง่ใช่วงเล็บระว,วังโง่หลักด่านนะเอาจะอยู่ไงวะเนี้สรุปก็แล้วกันเชื่อก็โง่ไม่เชื่อก็โง่อา้าสชวยหนักเฮ้ยใครเชื่อลุงหรืองโง่นะไม่เชื่อก็โง่่ังหาอา้าวช่วยจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะี้อันนี้ใช้สองหูสิครับหูหนึ่งเชื่อน้งงอยอีกหูหนึ่งก็อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมันครับว่ามันคือลุงหงอกนะนะอีกหูข้างนึงลองลองเชื่อไอ้หงอกรู้สิห้าสิบเปอร์เซนอีกหูข้างที่เหลือเลยอย่าไปเชื่อมันเลยไอ้หงอกเนี่ยห้าสิบเปอร์เซนตาพ,พดีไหมล่ะอ่ะฮาร์พคือ,อุเบกขานะครับถ้าเป็นใจคือใจอุเบกขานะครับคำว่าฮาร์พที่ว่าททำยังไงจึงจะไม่โงท่ทีนี้อ่าหนุ่สิงหานนี่ปิดบ้านใครบ้านใครอนะ ต่างคนต่างไม่ง้ดีไหมล่ะก็ต้องหาความจริงสิครับพี่นี้ความจริงความจริงมันซ่อนอยู่ในทุกสรรพสิ่งความจริงซ่อนอยู่ในโลกใบนี้อยู่ศูนย์กลางของโลกใบนี้ความจริงซ่อนอยู่ในตัวเราเราคือโลกโลกคือเราเราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อยของโลกหาความจริงในตัวเรา หรือจะไปหาความจริงนอกตัวเราประตัวใครตัวบันนี่เลยครับนอกตัวเราคือตำราแล้วครับคือบัญญัติแล้วครับคือคมพีแล้วครับเชิญนะครับถ้ามันมีของจริงนั้นเชิญนะครับแต่ลุงบอกว่ามีแต่ของปลอมมีตตงนั้นจะมาเผาะอหลรมันก็ไม่เจอของจริงเ<ะ>ห็นไหมคุยกับลุงนักคุยภาษานี่ต้องหาความจริงในความเชื่อที่เคยเชื่อมาไอ้ทนนี่เชื่อมาครับ เป็นเดือบเป็นแคดเป็นจะเป็นจะตาย